สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงรายการผู้บ่าวไทญ้อเล่าเรื่อง สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ แต่ก่อนไปฟังฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ ไปฟังเรื่องเล่ากันเลยครับ เรื่องนี้มาจากคุณแบงค์ครับ คุณแบงค์เล่าว่า ย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้ว ผมได้เข้าเรียนม หนึ่ง ของโรงเรียนแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ช่วงนั้นพี่ๆม ห้า ได้จัดกิจกรรมเข้าค่ายที่โรงเรียนเป็นเวลาสามวันสองคืน ทุกอย่างราบรื่นดี จนมาเกิดเรื่องขึ้นในคืนที่สองนี้เอง คืนนั้นมีกิจกรรมปิดตาเดินตามเชือก โดยเชือกจะถูกผูกโยงไปทั่วโรงเรียน รุ่นน้องที่เข้าค่าย จะต้องถูกผ้าปิดตาไว้ แล้วปล่อยออกไปจากหอประชุมทีละคน จนในที่สุดก็ถึงตาของผมครับ ผมจับเชือกไว้โดยไม่ปล่อยเลย ระหว่างทางจะมีพี่ๆสตาฟคอยกระซิบอยู่ตลอดเวลาว่าอย่าแอบดูนะ ให้เดินตามเชือกไปเรื่อยๆ ผมก็รู้สึกโอเคที่ยังมีพี่ๆอยู่ใกล้ชิด กิจกรรมนี้จะแบ่งออกเป็นห้าฐาน แต่ฐานที่ผมจำได้ขึ้นใจไม่มีวันลืมเลยครับ คือฐานที่ห้า ฐานลำแก้บนครับ พี่เขาจะเล่าให้ฟังว่า ที่โรงเรียนเรามีรุ่นพี่นางรำคนหนึ่ง เสียชีวิตอยู่ตรงนี้ และพี่เขาจะพารุ่นน้องที่รำไม่สวยไปอยู่ด้วย จากความรู้สึกของผม ที่เดินมาตรงนี้ จุดนี้น่าจะเป็นลานกว้างที่ข้างตึกนาฏศิลป์ พอรุ่นพี่สตาฟมากระซิบว่า เริ่มรำได้ เสียงดนตรีไทยก็เริ่มค่อยๆดังขึ้น แล้วผมก็เริ่มรำครับ คือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร ก็รำให้สวยไว้ก่อน เท่าที่จะทำได้ เพราะผมกลัวมาก พอรำไปสักพักประมาณนาทีกว่าๆครับ เสียงรอบข้างก็เงียบลง เหลือแต่เสียงดนตรีไทยกับเสียงลมหายใจของผมเท่านั้น ผมก็เริ่มกลัวละ แต่ก็ไม่ได้หยุดรำนะครับ ก็ยังรำต่อไป ตอนนั้นผ้าปิดตาอยู่นะครับ ระหว่างที่เรารำอยู่ ผมก็ได้ยินเสียงกริ๊ง กริ๊ง เหมือนเสียงกระดิ่งเบาๆ และก็ค่อยดังขึ้น ในหัวผมนึกภาพคนใส่ชุดไทยขึ้นมาเลย ตอนนั้นคนเริ่มลุกขึ้นมาจากหลังแล้วครับ แล้วจากนั้นก็มีเสียงมากระซิบผมว่า แขนเหยียดตรง หน้าเชิด ย่อเข่าสิ ผมได้ยินประโยคนี้ประมาณสามครั้ง ก่อนจะมีมือมาจับที่มือของผม ตอนนี้ผมสะดุ้งเลยครับ แต่ก็ยังรำต่อไป เพราะมือที่มาจับเหมือนมือคนเราธรรมดา อุ่นๆนุ่มๆ พร้อมเสียงพูดอีกว่า แขนเหยียดตรง หน้าเชิด ย่อเข่าสิ มือก็จับมือผมทั้งสองข้าง เหมือนจะจัดท่าให้ ปากก็พูดประโยคเดิมๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ ประกอบดนตรีไทยเดิม กับเสียงกระดิ่งทำเอาผมใจคอไม่ดีเลย ผมตัดสินใจเอ่ยปากถามพี่สตาฟเบาๆว่า ยังไม่พอหรอครับพี่ ทันใดนั้น มือที่จับผมอยู่ก็ปล่อย เสียงกระดิ่งก็เงียบไป และดนตรีไทยก็ดับไป ทุกอย่างเงียบหมด เหมือนผมอยู่คนเดียวตรงนั้น ผมก็เรียกพี่สตาฟโดยเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ประมาณเกือบนาทีได้ แต่ก็ไม่มีใครตอบ จะเปิดตาก็ไม่กล้า กลัวเห็นอะไรที่ไม่อยากจะเห็นเข้า ปากก็ตะโกนเรียกอยู่อย่างนั้น ผมยืนตัวสั่นประมาณสามนาที หลังจากเพลงดับไป มันเป็นสามนาทีที่นานมากสำหรับผมครับ สักพักหนึ่งก็มีเสียงพี่ๆสตาฟหลายคนเลย ตะโกนอยู่ไกลๆว่า เฮ้ยเฮ้ยน้อง คนนั้นไปทำอะไรตรงนั้น แล้วพี่ๆก็วิ่งเข้ามาหาผม จับตัวผมแล้วค่อยๆพาผมไปที่หอประชุม ระยะทางจากที่ที่ผมอยู่ กับหอประชุมก็ห่างกันพอสมควร พอถึงหอประชุม เสียงคนคุยกันก็ดังขึ้นเหมือนเดิม ผมนี่ใจชื้นเลยครับ พี่ๆสตาฟก็จัดแจงให้ทุกคนนั่งในหอประชุมเป็นแถวๆ พอครบแล้วก็บอกให้เปิดตาได้ ผมก็เปิดผ้าออก พี่ๆสตาฟก็พูดกันโดยไม่มีใครสนใจเรื่องของผมเลย ผมเห็นทุกคนดูปกติดี ก็เริ่มสบายใจ คิดว่าคงเป็นแผนแกล้งของพวกพี่เขานั่นแหละ พอเลิกจากกิจกรรม ผมกำลังจะเดินกลับห้องพักกับเพื่อนๆ พอดีไปเจอกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดไทยสีเขียว ประดับด้วยเครื่องประดับเต็มยศ ทั้งกำไลแขน กำไลข้อเท้า แต่บนหัวไม่ได้ใส่อะไร ในใจผมคิดว่าพี่คนนี้แหละที่มาจับมือผม ผมก็เลยเดินเข้าไปถามพี่เขาว่า ใช่พี่ไหมครับ ที่คุมฐานห้า พี่เขาก็ยิ้มยิ้ม แล้วพูดแค่ว่า แขนเหยียดไม่ตรงนะ จังหวะนั้น พวกเพื่อนๆผมก็ตะโกนเรียกผมขึ้นตึกพอดี ผมก็เลยวิ่งตามเพื่อนๆไป คือคืนนั้น ผมได้เจอพี่คนนั้นก็โล่งใจแล้วครับ นอนหลับสบายเลย แต่เรื่องมันไม่จบเท่านี้นะสิครับ เช้าวันต่อมา ระหว่างกินข้าวกัน มีพี่สตาฟผู้ชายคนหนึ่ง มานั่งกินข้าวกับกลุ่มของพวกผม พี่เขาถามว่า เออ เมื่อคืนนี้น้องไปทำอะไรตรงลานข้างห้องนาฏศิลป์ล่ะ ผมก็ตอบไปว่า เอ้าพี่ ก็ไปรำแก้บนฐานห้าไงครับ มีดนตรี มีคนสอนพร้อม ดีมากเลย แต่พี่สตาฟกลับทำหน้าเหวอใส่ แล้วบอกผมว่า น้องครับ ฐานห้าคือฐานรำแก้บนจริง แต่ทุกคนต้องไปรำพร้อมกันที่หอประชุมนะ แล้วก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นกับน้องเลย ตอนที่พี่ไปเจอนะครับ ผมนี่เงิบเลยครับ แต่ผมก็หัวเราะนะ เพราะคิดว่าพี่เขาแกล้ง ผมก็บอกกับพี่เขาไปว่า พี่อย่ามาหลอกผมเลยครับ เมื่อคืนผมก็ได้คุยกับพี่ผู้หญิงที่แต่งชุดนางรำแล้ว เพื่อนๆผมก็เห็นครับ พูดจบ เพื่อนๆผมที่นั่งกินข้าวกัน ก็หันมามองผมอย่างพร้อมหน้ากัน แล้วบอกว่า เห็นอะไรวะ ผมก็บอก ก็พี่ผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยเมื่อคืน ก่อนไปนอนไง เพื่อนข้างๆผม หันมาแล้วพูดว่า เมื่อคืนนี้ มึงเดินไปบ่นอะไรคนเดียวที่กำแพงก็ไม่รู้ พวกกูเลยเรียกมึงไปนอนไง ผมนี่เงือบครั้งที่สองสิครับ ตอนนั้นผมใจคอเริ่มไม่ดีแล้ว พี่สตาฟเลยให้ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เล่าทั้งหมดไปตามที่ผมเจอนั่นแหละครับ พอเล่าจบ พี่สตาฟก็ดูหน้าซีดอย่างให้เห็นชัดเลยครับ และบอกกับผมว่าพี่จะเล่าอะไรให้ฟังนะ เรื่องที่มีรุ่นพี่นางรำเสียชีวิตที่ลานข้างห้องนาฏศิลป์นะ ไม่มีใครเอามาพูดเล่นๆหรอกน้อง เพราะเขาเป็นเพื่อนในชั้นพี่เอง วันที่โรงเรียนมีงานแข่งทักษะ เพื่อนพี่คนนั้นได้รับหน้าที่ถือป้ายโรงเรียน เขาไปเปลี่ยนชุดไทยที่ห้องนาฏศิลป์ แต่งเรียบร้อย กำลังจะสวมชฎาอยู่ตรงริมหน้าต่าง แล้วจู่ๆเกิดหน้ามืด พลัดตกหน้าต่างลงมาที่ลานกว้าง เสียชีวิต ผมได้ยินแล้ว ถึงกับตัวสั่นน้ำตาคลอ เพราะตอนที่คุยกับพี่เขาเมื่อคืน บนหัวเขาก็ไม่มีชฎาจริงๆ ทั้งที่ผมไม่ได้บอกใครเรื่องชฎา พี่ๆคนอื่น เห็นผมจะร้องไห้ เลยวิ่งมาดู และช่วยกันปลอบใจว่า ไม่มีอะไร พี่เขาอาจจะต้องการแค่ตัวแทน มารำให้เขา บอกผมว่าอย่ากลัวเลย ผมคิดในใจ โอ้โห เจอขนาดนี้ไม่ให้กลัวได้ยังไง หลังจากกินข้าวเสร็จ ก็แยกย้ายไปเก็บข้าวของกัน ก่อนจะกลับ พี่ๆสตาฟก็ได้พาผมไปไหว้รูปของรุ่นพี่นางรำคนนั้นในห้องนาฏศิลป์ด้วย พอผมเห็นรูปเท่านั้นแหละ ขนลุกซู่เลยครับ น้ำตาค่อยๆไหลออกมาอีกครั้ง คือเห็นเป็นหน้าของผู้หญิงคนที่ผมเห็นเมื่อคืน ผมจำได้แม่นเลยครับ ถึงในรูปจะเป็นชุดนักเรียนก็ตาม ผมอธิษฐานให้พี่เขาไปสู่สุคติ พอเช้าวันเปิดเรียน เรื่องของผมเป็นที่พูดถึงกันมาก และเรื่องนี้ทำให้ทางโรงเรียนได้ทำบุญครั้งใหญ่ที่ห้องนาฏศิลป์ ห้องนาฏศิลป์นั้นก็ถูกเปลี่ยนเป็นห้องสอนศาสนาแทน รูปของรุ่นพี่ในห้องนาฏศิลป์ก็ถูกนำไปตั้งไว้กับศาลเจ้าที่ และตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครพบเจอรุ่นพี่คนนี้อีกเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมและมารับฟังจนจบนะครับ ก่อนจบคลิปฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ พบเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า คลิปวิดีโอนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ